สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาดูเลยว่าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ว่าความรักจะเป็นอย่างไรเนาะ สำหรับคู่คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วในเดือนนี้จะมีการตัดสินใจนะคะ หรือมีความความกดดันในคนในครอบครัวสูง ในคนรักคู่ครองหรืออีกคนนึงเอาแต่ใจตัวเอง หรืออีกคนนึงเอาเปรียบมากเกินไปจนความรู้สึกหงุดหงิดหรือไม่พอใจหรือว่าเคยหอบผ้าหอบผ่อนออกจากบ้านล้างลากันไปก็มีนะคะ สักพักหนึ่งสุดท้ายก็ดิวกันได้กลับมาคบหาดูใจกันอย่างเดิม คุณต้องเป็นคนที่จิตใจเย็นนะ สภาพภาวะด้านจิตใจและอารมณ์ร้อน ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่าย หรือว่าวีนเหวี่ยงใส่คู่รักคู่ครองได้ หมอมองว่าให้ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างจะได้เริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีพยายามอย่าเอาเรื่องการงานหรือความเครียดสภาวะหนี้สินหรือแรงกดดันต่างๆของคนสองครอบครัวมารวมกันเนาะ จะทำให้เครียดมากขึ้น หมอมองให้ปล่อยวางปล่อยผ่านมีโอกาสนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำลงดินถวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือน้ำเปล่าเปลี่ยนให้ท่านทุกวันนะ จิตใจคนในบ้านจะได้สงบมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ จะมีความทุกข์ใจเนาะในเดือนนี้ความหงุดหงิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นบ่อยนะคะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัว มาดูสำหรับคนที่โสดสนิทบ้างในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคนที่โสดสนิทในเดือนนี้มีความรู้สึกเจ็บปวดเจ็บใจหรือว่าโดนแทงข้างหลังนะคะ โดนแฟนเจ้าชู้นอกใจหลายใจ ไปแล้วในอดีตกลับมารักตัวเองมาก หรือบางคนแฟนอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเรา หรือเราอาจจะเป็นเด็กกว่าเขา เขาจะรู้สึกควบคุมหรือ control เรามาก ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจ แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความหล่อความสวยในตัวแฟนจึงเกิดอาการหึงหวง แต่ในเดือนนี้ถ้าเกิดอยู่โสดๆสวยๆสุขภาพร่างกาย กลับมารักตัวเองมากขึ้นก็จะไปในทิศทางที่ดี แต่หมอมองว่ายังไม่ต้องรีบร้อนคบหาดูใจใครในช่วงนี้เนาะ เพราะถ้าเจออาจจะเจอรักที่ไม่ดีไม่ใช่หรือรักซ้อนซ่อนเงื่อนได้นะคะ ให้รักตัวเองให้มากๆเนาะ มาดูสำหรับคนที่โสด ไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าคลุมเครือเนาะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ ซับซ้อนเนาะในไพ่ขึ้นมาว่า เลือกที่จะอยู่คนเดียวเนาะ บางทีคนรักเก่าหันมาเอาใจใส่มาง้องอนเรา บางทีเราก็รู้สึกรักๆเลิกๆเบื่อๆ เดี๋ยวกลับมารักกันมั่ง เดี๋ยวบางคู่บางกรณีทิ้งกันไปสักพักหนึ่งกลับมาคืนดีกัน เพราะว่าอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ยังคิดว่ายังไม่ชัวร์กับด้านความรักหมอมองว่าเลือกอยู่คนเดียวจะได้แก้ไขทุกปัญหาทุกสถานการณ์ไปได้ เพราะคนรักอาจจะเอาแต่ใจหรือว่าง้องอนโกรธงอนกันมากเกินไป ทำรู้สึกให้เราเหนื่อยหรือไม่พอใจอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น ทำให้รู้สึกว่าหงุดหงิด สุขภาพจิตก็จะเสียเนาะที่หมอบอกเอาเวลาไปออกกำลังกายดูแลสุขภาพหุ่นให้ firm ดูดีนะคะ เปลี่ยนทรงผมใหม่ก็ได้นะเป็นการรับทรัพย์รับโชคหรือว่าจะเจอคนที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามา แต่ช่วงนี้เลือกที่จะอยากอยู่โสดๆสันโดษดีกว่า หรือว่าอยู่หล่อๆสวยๆไปก่อนในช่วงนี้นะคะ ไปในทิศทางที่ดีอาจจะเรื่องการงานกับการเงินจะเข้ามาเด่นทำให้เรามีเงินมีทองมากขึ้นก็ได้ ถ้าเกิดเราตัดจบกับความสัมพันธ์ไปเนาะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับเอาแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้ หมอนิ่มฝากกดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เจริญก้าวหน้าในที่การงาน ขอให้เจอคนที่ใช่ คนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาให้เจอความรักที่ดีนะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณมากค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ